นี่มีคนจริงภาพจริงมาฝาก2เบรกดูกันเลย คดีนี้ไปดูเรื่องประหลาดในท่อต้องพิสูจน์กันเลย
ผมนายชาติชายมูลเฟยเลขานุการมูลที่สยามรวมใจปู่อินจุดแม่สายได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.แม่สายว่ามีคนขอความช่วยเหลือจากท่อระบายน้ำ
เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดงตำรวจได้รับแจ้งว่ามีเสียงร้องขอความช่วยเหลือจากในท่อเนี้ย มันจะมีได้ยังไงล่ะครับท่อเรียบสนิทไม่มีร่องรอยการเปิดเลยถ้ามีคนลงไปก็ต้องมีการเปิดเด้แต่เนี่ยไม่มีร่องรอยอะไรเลยมันจะมีคนอยู่ในนี้ได้ยังไงแต่คนแจ้งก็ยังยืนยันนั่งยันยืนยันครับว่าแกได้ยินเสียงมาจากท่อนี้จริงๆเอางั้นเปิดท่อให้แกดูจะได้เลิกสงสัยไปเลยว่าจริงๆแล้วมัน มีล่ะคุณพระช่วยบ้าไปแล้วมีคนอยู่ในท่อร่องรอยการเปิดก็ไม่มีมันจะเป็นไปได้ยังไงหรือจะมีคนแกล้งปิดฝาท่อแกก็บอกว่าไม่ใช่แล้วแกลงไปได้ยังไง ผมไม่ได้ลงทางนี้ครับแต่ลงมาจากท่อไหนก็ไม่รู้ครับผมเดินหาปลามาเรื่อยๆแล้วหลงครับ อ๋อสรุปว่าแกเป็นคนหลงท่อเอ้าช่วยขึ้นมาแล้วก็ปิดฝาท่อซะ อย่าเพิ่งปิดครับอ้าวทำไมอ่ะ ยังมีเพื่อนผมอีกคนหนึ่งครับเฮ้ยจะบ้าไงแกหลงท่อคนเดียวก็เหลือเชื่อแล้วนี่แกหลงท่อสองคนใครจะไปเชื่อนั่นไงโทรมาแล้วว้ายมีจริงๆด้วยคนหลงท่อสองคนหลงคนเดียวก็เหลือเชื่อแล้วนี่หลงสองคนไม่มีใครเตือนใครกันบ้างเลยไงมัวแต่ทำอะไรอยู่ นี่ดูหลักฐานครับลงไปหาปลาได้ปลามาจริงๆด้วยเอ้าดูแล้วก็เทปลาทิ้ง พี่ครับช่วยผมผมก็ขอบคุณละครับแต่ผมสงสัยนิดเดียวพี่เทปลาผมทิ้งทำไม พี่รู้ไหมผมมุดท่อเป็นชั่วโมงจับได้ 2-3 ตัวพี่เททิ้งทำไมผมไม่เข้าใจพี่เลย ฉันก็ไม่เข้าใจพวกแกเหมือนกันที่จับปลาเนี่ยมีตั้งเยอะแยะทำไมไม่ไปจับดันไปมุดท่อจับมุดแล้วยังหลงอีกโอ้ไม่อยากจะพูดแล้ว ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
มีคนติดอยู่ในท่อถึง2 คนได้มุดท่อลงไปเพื่อที่จะหาปลาไม่สามารถที่จะเดินกลับทางเดินได้
ดีนะที่หลงแค่ท่อ ถ้าหลงรัชดาติดเหม่งจ๋ายแย่เลย
ขอขอบคุณคุณชาติชายมูลเฟยเลขานุการมูลนิธิสยามรวมใจปู่อินจังหวัดเชียงรายเรื่องหาปลาในท่อ
เรื่องนี้ไปดูการขนของที่ไม่เหมือนขนของไม่เหมือนตรงไหนไปดู
สมชายมุมิเป็นอาสาสมัคร มูลนิธิร่วมกตัญญูจุดสน.คลองตันมีคนงานได้ขนของลงจากตู้คอนเทนเนอร์
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง นายคนนี้มาส่งของครับนี่ก็ชิ้นสุดท้ายแล้วครับเพื่อนบอกให้รอเดี๋ยวส่งของชิ้นอื่นเสร็จก็จะมาช่วยยกครับไม่รอแล้วล่ะครับนี่ค่อยๆลากลงมาแล้วก็แพลดแพลดแพลดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหนิ่งเลยขยับไปไหนก็ไม่ได้เอาช่วยด้วยหนูโดนทับก็บอกแล้วให้รอให้รอใจร้อนนักก็เลยต้องเป็นอย่างเงี้ย นี่ลากมาคนเดียวแล้วก็แพลด แล้วก็แพลด แพลดนั่นนอนให้สบายนะน้องกว่าเพื่อนจะกลับมาอุจจาระปัสสาวะคงแตกเลี่ยลาดไปหมดแล้วล่ะน้อง ดื้อ ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
ตัวเองก็อยู่ต่ำกว่าสิ่งของที่จะขนลงจึงทำให้สิ่งของนั้นล้มทับตัวเองความประมาทครับ
งานนี้พูดได้คำเดียวว่าแบนแต๊ดแต่
ขอขอบคุณคุณสมชายมุมิเจ้าหน้าที่อาสาสมัครหน่วยกู้ภัยมูลนิธิร่วมกตัญญูเรื่องโดนของทับ
เรื่องนี้ไปดูอุบัติเหตุบนถนนที่เกิดขึ้นราวปาฏิหาริย์
ครับผมชื่อมินครับนนท์ศรีชัยเป็นหัวหน้าหน่วยปฏิบัติงานอำนวยความปลอดภัยทางหลวงพิเศษสุวรรณภูมิสะพานกลับรถครับช่วงยูเทิร์นเกือกม้ากม.15
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง รถคันนี้ครับขับอยู่บนมอเตอร์เวย์สายตะวันออกพอมาถึงสะพานกลับรถ เฮ้ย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 อะไรวะรถวิ่งอยู่บนขอบสะพานเฮ้ยเฮ้ยไหนดูอีกทีสิ ว้ายรถวิ่งบนขอบสะพานจริงๆด้วยเกิดมาไม่เคยพบเคยเห็นรถมันจะวิ่งบนขอบสะพานได้ไงอะเฮ้ยมันไม่ใช่รถแบทแมนนะจะได้วิ่งพิสดารอย่างนี้ได้เฮ้ยมันวิ่งได้ยังไงวะ นี่วิ่งมาอย่างนี้แล้วก็ล่วงล่วงล่วงวิ่งไม่ได้จริงๆด้วยว้ายล่วงเลยล่วงเลยบอกแล้วรถบ้าอะไรจะวิ่งบนขอบสะพานได้ไปดูกันเต็มๆสิว่ามันวิ่งมาได้ยังไงอ๋อมาถึงสะพานกลับรถแต่ไม่ยอมลดความเร็วรถก็เลยแหกโค้งขึ้นมาวิ่งบนขอบสะพานก่อนแล้วก็ล่วงลงมาข้างล่างแบบนี้ ว้ายตูม แต่โชคดีนะครับที่มันตกลงมาตรงเกาะกลางถนนพอดีเลยแล้วรถเลนขวาก็เผอิญไม่มีด้วยคนขับก็เลยเจ็บเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ไม่น่าเชื่อนี่มันปาฏิหาริย์ชัดๆร่วงลงมาขนาดนี้แค่บาดเจ็บเล็กน้อยเท่านั้น จำไว้ทีหลังถึงสะพานกลับรถเนี่ยอย่ารีบไม่งั้นจะหลุดโค้งแบบนี้เนี่ย ว้า ไข่ออกล่วง ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
ชน barrier ข้างบนนั่นแหละไอ้ที่ barrier ที่กั้นนะครับที่กั้นเกือกม้าอย่างแรงนะครับแล้วเหินขึ้นแล้วก็พลิกลงมาเลยลอยลงมาก็มาตกลงข้างล่างครับตรงร่องกลางระหว่าง เกาะกลางนะครับระหว่างขาเข้าขาออกจะมีเกาะกลางนะคาร่องเลยครับผมเห็นคนขับปรากฏว่าไม่เป็นไรเลยสักพักเขาก็ออกจาก ประตู ปีนขึ้นมาก็ช่วยคนดึงขึ้นมาผู้ที่ใช้ทางนะครับที่มอเตอร์เวย์เราเนี่ยก็ควรระมัดระวังนะครับเพราะว่ามันอันตรายเพราะมันจะทำให้ชาวบ้านเขาจะชนกันเกิดอุบัติเหตุ
เรื่องนี้เรียกได้ว่าปาฏิหาริย์แต่ปาฏิหาริย์ไม่ได้เกิดกับทุกคนนะห้ามลอกเลียนแบบเชื่อผม
ขอขอบคุณคุณมินโนนศรีชัยหัวหน้าหน่วยปฏิบัติงานอำนวยความปลอดภัยทางหลวงพิเศษสุวรรณภูมิเรื่องรถตกสะพาน
พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาดูเบรกสุดท้ายครับ กลับมาอีกแล้วกับภาพจริงไม่ใช่ตัวแสดงเรื่องนี้ไปดูสองนักซิ่งคิดการใหญ่ใหญ่มากด้วย
ผมเกียรติศักดิ์บัวสุข เจ้าหน้าที่กู้ชีพมูลนิธิร่วมกตัญญูนะครับถนนที่มีน้ำท่วมขังสูงรถโฟร์วีลคันหนึ่งก็คือจะไปให้ได้
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง ถนนสายนี้ถูกน้ำท่วมครับรถหลายคันก็จอดรวมทั้งรถคันที่ถ่ายภาพนี้ด้วยครับ แต่รถคันนี้เขาไม่จอด เฮ้ยพี่น้ำท่วมข้างหน้าจะไปได้ไงอ่ะ เฮ้ยรถคันอื่นเนี่ยพี่ไม่รู้นะแต่รถพี่อะโฟร์วีลนะน้อง เฮ้ยพี่โฟร์วีลยังจอดเลยนะพี่ เฮ้ยรถพวกนั้นน่ะมันไม่มีเทคนิค เทคนิคอะไรครับพี่ ไปตรงๆเนี่ยอาจจะจมแต่ของพี่เอาสองล้อขึ้นไปบนฟุตบาทอย่างน้อยมันก็แห้งครึ่งคันแล้ววะ โอ้โหพี่เทคนิคขั้นเทพจริงๆเลยครับ สุดยอดจริงๆเลยครับพี่ พี่บอกแล้วรถพี่น่ะไม่ธรรมดารถพี่โฟร์วีลพี่เกาะฟุตบาทได้ เอ๊ะเฮ้ยทำไมฟุตบาทมันสูงจังวะ อ๋อผมลืมบอกไปว่าข้างหน้าเป็นแอ่งลึกด้วยว้ายแล้วทำไมไม่บอกก็เห็นพี่บอกเทคนิคเยอะไอ้บ้าแอ่งขนาดนี้ใช้เทคนิคก็ไม่ไหวแล้วเอางั้นพี่ก็ถอยดิถอยบ้าอะไรเราเครื่องพี่ดับแล้วไอ้น้องเอาแล้วพี่ทำไมยังไปได้อยู่อ่ะมันไหลเว้ยเอาพี่เหยียบเบรกก่อนดิเหยียบไม่ถูกแล้วมันจมน้ำเว้ยเอางั้นพี่ก็ดึงเบรกมือดิเบรกมือจมน้ำว้ายคว้าไม่ถึงแล้วเฮ้ยไอ้น้องอะไรพี่ช่วยด้วยพี่จมน้ำรู้แล้วออกมาดิพี่ก็กำลังหาทางออกอยู่อย่างเร่งใจเย็นดิพี่ตื่นเต้นอยู่ เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้เฮ้ยโอ้ ออกถึงไหนวะออกถึงไหนวะเฮ้ยโอ้เฮ้ยโอ้ได้แล้วช่วยด้วยรถหายแจ้งความให้ที แจ้งความไม่ได้ไม่มีคู่กรณีที่สำคัญไม่เข้าใจลงไปทำไม ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
คอมฟุตบาทข้างนึงครับไปได้ประมาณกลางทางก็คือรถก็เริ่มจมไปเรื่อยๆจมไปจนหายไปจนคนขับต้องปีนกระโดดออกมาอยู่นอกรถไปไม่รอดครับก็คือจมทั้งคันอันตรายครับติดต่อเจ้าหน้าที่หรือไม่ก็รอหรือว่าหาเส้นทางหลีกเลี่ยงเส้นทางดีกว่า
ถ้าไม่กลัวน้ำขนาดนี้ซื้อรถโฟร์วิลทำไม ไม่ซื้อเรือดำน้ำเลยล่ะน้อง
ขอขอบคุณคุณเกียรติศักดิ์บัวสุขเจ้าหน้าที่อาสาสมัครหน่วยกู้ภัยมูลนิธิร่วมกตัญญูเรื่องลุยน้ำจนมิดหลังคา
เรื่องนี้ไปดูคดีอุกอาจของคนเดินถนนระวังเลย
ครับผมดาบตำรวจกิติศักดิ์ พลสุวรรณผบ.หมู่จราจรสน.โชคชัยผู้หญิงเดินไปทำงาน
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง ผู้หญิงคนนี้ครับเดินมาอยู่ดีๆสังเกตดูมอเตอร์ไซค์ตรงหัวมุมมันจะเอากระเป๋าเจ๊เขาครับ เฮ้ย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 เจ๊ระวังเจ๊ระวังมันมาแล้วมันมาแล้ว มันมาแล้วเจ๊ระวังมันกระชากกระเป๋าเจ๊แล้ว เจ๊ไม่ยอมเจ๊สู้ไม่ยอมครับสู้สุดใจขาดดิ้นเลยครับของของเราเอาไปได้ง่ายๆได้ยังไงจะผลักจะดึงจะดันยังไงเจ๊แกก็ไม่ยอมปล่อยครับนี่โอ้โหสู้สุดใจขาดดิ้น เอานานได้กระเป๋าเรามาแล้วอันนั้นของตกเดี๋ยวเก็บของก่อนนะอ่ะอันนี้ของฉันอันนี้ของแกเอาคืนไปว้ายไอ้ของของเจ๊ก็พอเข้าใจนะแต่เก็บของโจรคืนโจรนี่มันยังไงอ่ะเอาไปดูอีกที มันกระชากแล้วครับนี่ครับเจ๊ก็ไม่ยอมสู้สุดใจขาดเด้นไม่ยอมไม่ยอมนี่ครับสู้ครับสู้ทั้งดึงทั้งดันครับพอได้กระเป๋าก็รีบมาเก็บของของตัวเองแล้วก็เก็บของคืนโจรมันด้วย ขอบใจนะเจ๊ถ้าขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ใส่รองเท้าเนี่ยร้อนเท้าตายเลย เฮ้ยไอเหตุการณ์อื่นนะเข้าใจหมดเลยอะแต่เหตุการณ์ที่หยิบของคืนโจรแบบเนี้ย เนี่ยแบบเนี้ย เฮ้ย แบบเนี้ย แล้วไอ้โจรก็ยินดีรับด้วยไม่เข้าใจว่ะงง โอ้ ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
กระชากกันไปกระชากกันมา ผู้หญิง แย่งกระเป๋าคืนได้แล้วรองเท้าของมอเตอร์ไซค์ที่กระชากหลุดผู้หญิงคนนี้เก็บรองเท้ายื่นคืนให้แล้วก็รีบวิ่งหนีอย่างเร็ว
ถ้าจะคืนคราวหน้าแนะนำว่าอย่ายื่นให้เปลี่ยนเป็นขว้างแทนดีกว่า
ขอขอบคุณดาบตำรวจกิติศักดิ์กุลสุวรรณผู้บังคับหมู่งานจราจรสน.โชคชัยเรื่องเก็บรองเท้าคืนโจร ช่วงโหวตคดีเด็ดโดนใจกับยาสีฟันซอล ขอเชิญร่วมโหวตคดีเด็ดโดนใจประจำสัปดาห์ โดยส่งไปรษณียบัตรร่วมโหวตเรื่องเด็ดที่โดนใจท่านมากที่สุดพร้อมเหตุผลมาที่ตู้ปน2ปนฝบึงทองหลางกรุงเทพ10242ลุ้นรับของที่ระลึกจากทางรายการทุกสัปดาห์ เรื่องที่1ฉีดครูฝึก 2. ตกใจรีบบอกทะเบียน 3. โดนยายถีบ 4. เหยียบหอยชาวบ้าน 5. ไม่ใช่รถหาย 6. นึกว่าถูกปล้น 7. หาปลาในท่อ 8. โดนของทับ 9. รถตกสะพาน 10. ลุยน้ำจนมิดหลังคา 11. เก็บรองเท้าคืนโจร และเรื่องที่ได้รับการโหวตคดีเด็ดโดนใจกับยาสีฟันซอลประจำวันเสาร์ที่ 30 สิงหาคม 2557 คือเรื่องปืนปลอมเจอดาบจริง
เรื่องนี้ไปดูการปล้นอาวุธครบรบกันยับ
ครับผมพันตำรวจเอกภาคภูมิภูลสิริโภคา เป็นพนักงานสอบสวนผู้ทรงคุณวุฒิหัวหน้างานสอบสวนสน.ลาดพร้าวร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งได้มีคนร้าย
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง ที่ร้านสะดวกซื้อแห่งนี้ครับกำลังถูกตาคนใส่หมวกปล้นอยู่ครับมีปืนด้วยแต่ขอโทษเป็นปืนปลอมปืนเด็กเล่นนะครับ ดูมันครับบังคับให้พนักงานเขาเปิดแกะด้วย เปิดแกะเดี๋ยวนี้ เปิดไม่ได้ค่ะเขาล็อกกุญแจไว้เอาเงินใส่ได้อย่างเดียวบอกให้เปิดเปิดไม่ได้ค่ะ ถ้าเปิดไม่ได้งั้นเอาของอื่นก็ได้วะเอาไม่ได้นะคะเดี๋ยวหนูโดนว่าก็ข้าจะเอาอะแกจะทำไมก็บอกว่าหยิบไม่ได้ไงเอา ไม่รู้เรื่องใช่ไหมนี่คัตเตอร์ฟันซะเลย โอ้โหเจ๊ใจถึงว่าเอาคัตเตอร์มาสู้โจร คัตเตอร์เหรอนี่ยิงซะเลย อุ้ยตายลืมไปปืนปลอม อุ้ยมันใจเหลือเกินอยากจะยิงก็ยิงไม่ได้เอาล่มตีมันเลยละกัน อ๋อ นี่แกใช้ร่มใช่ไหม เจอคัตเตอร์ แกไม่หยุดใช่ไหม แกเจออีดาบเลย โอ้โห เจ๊ มีดาบซ่อนไว้หลังเคาน์เตอร์ด้วย สู้มันเลย สู้มันเลย แล้วจันทโคลบก็เอาร่มดวลดาบกับนางโมรากันอุตลุด เอาสู้เข้าไป นางโมรา สู้เข้าไป สู้เข้าไป อย่าไปยอมมัน อย่าไปยอมจันทโคลบ สู้มัน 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 ดูเดือดมาก โอ้โห โอ้โห จันทโคลบเอาร่มตี แล้วนางโมราเอาดาบฟัน โอ้โห โอ้โห สุดยอด สุดท้าย จันทโครบทำอะไรไม่ได้ เพราะมีปืนปลอม เจอดาบของจริง จันทโครบก็วิ่งหนีสิครับ จะอยู่ทำไม นี่ท่ามาอย่างเท่เลยครับ ที่หลังจำไว้อย่ามาแหยมกับหญิงไทย มือก็ไกวดาบก็แกว่งสุดยอด เอ้าไปดูการประลองระหว่างจันทโครบกับนางโมรากันอีกครั้งหนึ่ง นี่นางโมราควักคัตเตอร์ออกมาสู้จันทโครบควักปืนปลอมจะยิงแต่ยิงไม่ได้เลยใช้ร่มตีนางโมลาฝ่ายนางโมราจนมุมชักอีดาบออกมาดวลเพลงดาบกับจันทโครบ 2,000 เพลงจันทโครบเห็นท่าตัวเองจะสู้ไม่ได้ก็เลยจำต้องถอยหนีเข้าหลังฉากไป ปล่อยให้นางโมราถือดาบอาบเลือดยืนอยู่คนเดียว ดีแล้วครับโจรเนี่ยมันต้องเจอคนจริงอย่างนี้บ้างมันจะได้เข็ดหลาบกันไปสักบ้าง สมน้ำหน้า ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
ปืนปลอมเข้าไปจี้ พนักงานที่ร้านสะดวกซื้อแห่งนี้ให้เปิดลิ้นชักพนักงานของทางร้านสะดวกซื้อไม่ยินยอม ได้นำมีดดาบนะครับเพื่อที่จะต่อสู้คนร้ายเมื่อคนร้ายเห็นว่าพนักงานนี้เอาจริงแล้วก็สู้ไม่ไหวแล้วเนี่ยจึงได้ หลบหนีออกจากร้านไป
อยู่เมืองไทยเป็นคนขายของ ถ้าอยู่เมืองจีนได้เป็นเจ้าสำนักง้อไบแล้ว
ขอขอบคุณพันตำรวจเอกภาคภูมิ พูลสิริโภคาพนักงานสอบสวนผู้ทรงคุณวุฒิหัวหน้างานสอบสวนสน.ลาดพร้าวเรื่องปืนปลอมเจอดาบจริง และนี่คือรายชื่อผู้โชคดีที่โหวตเรื่องและเหตุผลโดนใจ
วันนี้เวลาหมดลงแล้วพบกับรายการคดีเด็ดและผมพิสิทธิ์ กิรติการกุลได้ใหม่เสาร์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ